ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี พี่นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก ครับพี่ พี่ add ไลน์หรือจะโทรมาก็ได้ครับเบอร์นี้ เบอร์เดียวพี่นะ วันละครั้งก็ยังมีนะพี่นะสวยอย่างนั้นเลยครับในองค์ที่หนึ่งพี่ นี่ครับ สวยนะครับพี่ ครับ นี่ พิมพ์สวยแบบนี้ช่างสิบหมู่ หลวงวิจารณ์นะพี่ จะพิมพ์สวย นี่ครับ ดูหลังนี่ครับพี่ โคตรสวยเลยครับพี่ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท นี่ครับ องค์นี้ก็สวยพี่มวลสารเพียบเลยนะ นี่ครับ นี่ก็ช่างสิบหมู่ นี่ครับ วันละครั้ง หนึ่งพันบาทสวยครับพี่ นี่หลวงวิจารณ์นะเมื่อกี้ฮะพิมพ์จะสวยๆอย่างนั้นเลยครับถ้าเป็นหลวงวิจารณ์นะครับพี่ นี่ครับ เกศบัวตูม นี่ครับสวยฮะ นี่ครับ เกศบัวตูม ระฆังข้าง นี่ดูหลังพี่ หลังจะปริไหม โอ้ นี่ครับพี่สวยจริงครับ หนึ่งพันบาท และอีกหนึ่งองค์ครับพี่ องค์นี้จะรู้สึกว่า ช่างชาวบ้าน นี่ครับ หนึ่งพันบาทครับพี่สวยครับ สวยมากๆนี่เขี้ยวเสือพี่ พ่อปาน นี่เขี้ยวเสือต้องแตกแบบเนี้ย จานครับ โอ้โหสวยงามเลยพี่ เต็มเขี้ยว ขอสองพันห้า สองพันห้าร้อยบาทครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่อน้อยครับเลี่ยมเงิน กะลาตาเดียวครับ จานเก่าด้วยนะนี่ครับ ขอสองพันห้า จากกระเช้าเงินมันนะสวย พี่ ปิดตาพระคนครับ บางแสะ นี่ โอ้โหยังสวยเลยพี่ ขอเจ็ดร้อย มาที่เด็ดเลยพี่ เหรียญวงเชื่อม พระเดิม นี่ครับ โอ้โหจริงไหม ห่วงครับ ห่วงเชื่อมเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่ อืม นี่ครับ นี่ขอสามพันบาท ขอสามพันบาทพี่เขาเอาไปเลี่ยมทองขายกันนะแบบเนี้ย นี่ครับ หน้าอินเดียครับพี่ วัดบวรครับ นี่ครับ สำริดแก่เงินก้นถ้วย ขอพันห้า นี่ครับนิรันตรายครับ ปะกิ่งนิรันตรายวัดบวร ด้วยครับพี่ พันห้า ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหก add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะพี่ครับ โอ้โหนี่ดอก ดอกพิกุลเต็มเลย นี่ครับไอ้ซุ้มกอ สวยครับ นี่ครับดอกพิกุลมันแดงๆนี่ขึ้นมา นี่ครับ มันแดงๆเต็มเลย มันนี่ครับใช้เป็นจ่าผักชี ขอเจ็ดร้อยแล้วกัน ราคาแบ่งปันให้ เพราะเงินครับพี่สร้อยสองวันเลี่ยมทองเก่ามาครับ นี่ครับ ขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกัน พระสมเด็จเจรดาครับ นี่ครับ เจ็ดร้อย สวยพี่น่าใช้ น่าใช้นะพี่ นี่ไง นี่จะแพงหน่อยพี่ แต่ก็สุดยอดครับศิลปะแบบนี้ครับพี่แล้วตัวใหญ่ นี่ครับงาแกะแกะมือนะพี่นะ นี่ครับ ขอสามพันห้านะพี่ แพงหน่อยแต่ก็เล้าใจครับ ไม่มีใครมีพี่พี่ดูสิครับเนี่ย เห็นไหม นี่สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้วพี่ เขี้ยวเสือฝังตะกรุดทองคำ นะครับเสือเหลียว เก่าปึ๊กเลยพี่ พอปาน นี่ครับ แล้วก็ฝังตะกรุด โอ้โห ขอสองพันนะเนี้ยตัวเนี้ย ขอสองพันเนาะ ลิงจับเข่าครับ ไม้แกะ มีกระเช้าด้วย นี่ครับพี่ นี่ขอพันห้าแล้วกัน กระเช้าเงินนะเนี่ยครับ นี่ขอพันห้าสวยครับ ตะกรุดบ้างพี่ หลวงพ่อท้าวเป็นยังแตกโคตรเก่าเลยไปดูหลักนี่ นี่ ตัวจริงสิ่งจริงเลยครับ พันห้าครับพี่ แล้วก็หลวงพ่อเต๋ นี่ หลวงพ่อเต๋ นี่เดี๋ยว พันห้า นี่ครับเหรียญสอง สองสี่แปดสอง นี่ ยอด เจ็ดร้อย พี่ ผมมีพระขันหลวงพ่อโศก เฮ้ยเฮ้ยตัวดีมากเลยพี่ข้างหลังชั้นหนึ่ง นี่ครับ ขอเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยน่าใช้นะราคาเนี้ยไม่แพงเลยครับ หลวงปู่ไข่รุ่นแรกครับของเชื่อม หลวงปู่ไข่ มีหลังจานนี่นะพี่ จานเพียบเลยด้านหลังเนี่ย เนี่ยอันนี้ขอเก้าร้อยแล้วกันพี่ จานสวยด้วย ปิดตายันยุ่งนี่ครับพี่ ยันยุ่งสวยครับ องค์นี้พอ หลวงปู่ทิมนะ ยันยุ่งหลวงปู่ทิม เจ็ดร้อย พี่เหรียญชะลูปู่ทวด โอ้โหแปลกมากหายากด้วย เจ็ดร้อยมีอยู่เหรียญเดียวทั้งบ้านเนี่ย สวย ปิดตาจักรจันทร์วัดหนังครับปู่เอี่ยม โอ้โห เห็นแล้วใจละลายเลยครับพี่ นี่ครับสวยจริงครับ เจ็ดร้อย คุณแผนบ้านกลางพี่ คุณแผนบ้านกลาง โอ้โหเดิมๆเลย ทรงพลใหญ่เนี่ย โอ้โห นี่แห้งเลยพี่ นี่ สุดยอดขอเจ็ดร้อย คีตาห้าชายครับ เก่ายันกรอบอ่ะพี่ นี่กรอบว่าเก่า เป็นพิมพ์คีตาห้าชาย สวยตัวสวยเก้าร้อยครับ ผมตลับนี้ตลับนี้เก่ามากเลยนะ นี่หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับ ตลับเก่ามากเลยครับโบราณ เก้าร้อย เก็บเงินปลายทางแล้วส่งให้ฟรีนะพี่ถ้าสะดวกโอนเงินสดแล้วก็ส่งให้ฟรีครับพี่ นี่ครับพี่โอ้โหปู่ทวดเก้าเจ็ด สวยมาก
เหมือนจะไอ เพิ่งจะมาเป็น
โอ้สวย พิมพ์ใหญ่ โอ้โห นี่ครับพี่ สวยจริงครับ เก้าร้อย แล้วก็ พิมพ์พระรอดใหญ่ โอ้โห นี่ นี่ พระรอด บททวดสวยจริงครับ กาเอาเจ็ดร้อยพอเจ็ดร้อยพอ อี พี นี้เท่านี้ก่อนนะครับ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ